ปราการเคเบิลทีวีในเครือข่าย เอ็ม เอส เอส Network ร่วมกับช่องอารมณ์ดีทีวีออนไลน์เสนอ
บ้านทุ่งลุงเกษตร ไร้ขอบเขต ไร้พรมแดน ไม่ต้องกลัวขาดแคลน เรามีแผนเรื่องการเกษตร
นะครับ บ้านใดท่านใดคนใดเลยครับ
ครับ
มีปลูกบ้านทางทำเลหันหน้าไปตรงทิศที่ดี
ครับ
นะครับ มีไม้ประดับไม้มงคลอยู่ในบ้าน
ครับ
มันจะทำให้ความการเป็นอยู่มีความสุขสงบ
โอ้
ลูกหลาน สุขภาพดีนี่ครับเสน่ห์จันทร์ม่วง
เออ
นะครับ นี่เสน่ห์จันทร์เขียว
มันมันมันดียังไงฮะว่านมันไม้มงคลไหมมันก็ไม้มงคลนะ
ครับ ไม้มงคลครับนี่เสน่ห์จันทร์แดง
ครับอืม
และนี่ครับ เสน่ห์จันทร์บุษราคำ
อืม
จะเป็นไม้ด่าง
อืม
เรามีเสน่ห์จันทร์ขาวอยู่มุมนู้นอีกเยอะเลย
เนี่ยบางทีถ้าไม่
เป็นไม้มงคลที่ที่ ตั้งแต่โบราณโบราณแหละ
ครับถ้าไม่เจาะลึกลงมาเนี่ยเราอาจจะไม่ทราบว่าทั้งกลุ่มเนี่ยจริงๆแล้วเขามีชื่ออะไรอะไรถ้าเรามีความรู้หน่อยนะครับท่านผู้อำนวยการเราจะสนุก
ครับ ใช่ ใช่ <laughs> ใช่ ครับครับผม
เราจะสนุกกับมันมากเลยทีเดียวกับการดูต้นไม้
ใช่ เออ นั่นนะครับนี่นั่นนะครับนี่ดูนี่นี่
อ้าว
เสน่ห์จันทร์ม่วง
โอ
ใช่ไหม้ สีเขาจะออกม่วงๆเลยไหมครับ
ครับ
ครับผมเราจะมีมีมีการสะสมไปเยอะแล้วแล้วเขาจะแตกหน่อขึ้นมานะ
อืม โอ้โห
แตกหน่อเราก็แยกหน่อ
ครับ
ก็แยกไปเรื่อยๆไปเรามีงานทำได้ตลอด
อัน นี้ตัดสินใจหรือยังว่าอนาคตจะจบลงตรงนี้ส่วนหนึ่ง
ส่วนใหญ่เลยนะครับณเวลานี้ผมได้คัดเลือกพันไม้ไม้ตระกูลว่านไม้ตระกูลแก้วกัญจนาเนี่ย
ส่วนหนึ่ง อ่า ครับ ครับ
ผมได้คัดไว้เกือบจะลงตัวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเป็นไม้ที่ที่เหมาะสม
ครับ
ที่จะดูแลต่อแล้วขยายพันธุ์แล้วก็ไปถึงขั้นตอนของการการจำหน่ายการขาย
อืมอันนี้สรุปแล้วสรุปแล้วว่าจำหน่ายได้แน่นอน
ในอนาคต ใช่ครับ ได้แต่ต้นจังนี่เอ่ออันนี้มันหายากกว่าต้นจังธรรมดาก็คือเป็นต้นจังด่าง
จัง โอ้
นะครับจะมีใบสีทองเป็นด่างเห็นไหมครับถ้าจังทั่วไปก็จะมีสีเขียวล้วน
ครับ โอ้โห ครับ
อันนี้เป็นไม้มงคลที่คนที่มีเชื้อสายจีนคนจีนเนี่ยนะ
อืม ครับ
จะต้องมีไว้ประจำบ้าน
อ๋อ
จะทำให้ ครอบครัวอยู่กันด้วยความสุข
อืม
สงบแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วย
ครับ
นะครับสุขภาพแข็งแรงต้นจังนี่คือจังด่าง
โอ้โหต้นจัง อันนี้อ่าท่านผู้การปลูกแต่ตัวเล็กๆต้นเล็กๆหรือว่าซื้อมาใหญ่ๆมา
เขาหายาก ใช่ จริงๆแล้วผมปลูกตั้งแต่ต้นขนาดนี้เอง
เลยครับ
ต้นนี้ประมาณตั้งหกปีแล้ว
โอ้
นะครับก็โตขึ้นแล้วเราก็ขยายนะครับตอนนี้ผม
ครับ
ตัดขยายแล้ว
อ่า
ตัดนี่จะทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วขยายนี่ไงครับเนี่ยผมเริ่มขยายออกมาแล้วเนี่ย
ไหนไหนไหนดูนะครับดูนะโอ้เนี่ยไหนเล็กๆเห็นไหมอ๋อ
นี่ไงนี่ครับ อ่าอ่าอ่า ขยาย
<laughs> นั่นจังเหมือนกันเหรอฮะ
อ่ะ จังครับนี่คือจังด่าง
อ๋อใช่ใช่จัง
ครับ
ครับ
จังด่างเนี่ยก็เริ่มด่างแล้วครับ
อืมครับตอนนี้อันนี้จะจะทำเป็นอาชีพไหมครับต่อไปต้นนี้
ก็ก็ทำครับทำเพราะว่า
ทำได้ใช่ไหมขยายได้
จริงๆแล้วต้นนี้นะถ้าใครที่ทำได้ผลดีมากๆเลยนะครับ
อืม
จะจะช่วยรายได้ที่ที่ดีมากๆเลยเพราะว่าหายากเนี่ยต้นขนาดนี้นะครับถ้าท้องตลาดตลาดต้นไม้จริงๆเลยเนี่ยนะครับ
เลยครับ เออ ครับ
ต้นขนาดนี้ก็ก็หนึ่งพันบาทหาซื้อไม่ได้
ว้าวโอ้โหไม่น่าเชื่อ
เพราะว่าหายาก
ครับ
แล้วก็สวยแล้วเป็นไม้มงคลที่สุดยอดของคนจีนอีกต้นจัง
ต้นจัง ต่อไป
นี่คือจังด่าง
หลังเกษียณมาซื้อที่นี่ ใช่ไหมครับอีกปีสองปี
<laughs> ก็ครับผม
อีกปีหนึ่งเนาะอีกปีหนึ่ง
ได้ อ่ะได้โดยประมาณนั้นแหละครับโดยประมาณนั้นแต่ตอนนี้เราขยายไว้เยอะแล้วนะ
นะฮะมาซื้อที่นี่มาซื้อที่นี่ นะฮะ
เออผมขยายไว้ได้ประมาณสักยี่สิบยี่สิบกว่ากระถางแล้วต่างๆได้
โทรมาคุยกันได้ครับเผื่ออารมณ์ดีๆ
ครับ ใช่
นะฮะอารมณ์ดีๆเพราะเผลอขึ้นมาอ่ะแบ่งแบ่งกันเอาไปขาย
<laughs> ก็ยินดีครับยินดีครับ
ใช้ ว่ากันไปนะครับแหมมันสวยแล้วแต่ต้องเราต้องทำข้างบนเป็นสแลนไหมครับเวลา
ครับผม ก็ถ้าไม้ใบเนี่ยไม้ใบเนี่ยเออจะอยู่กลางแจ้งกลางแดดตลอดยี่ตลอดทั้งวันไม่ได้
ฮะ อ๋อ ครับ
ใบจะเสียแล้วก็ต้องมีสแลมคลุมให้เขาให้เขาลดลดความเข้มข้นของแสงแดดลงสักครึ่งหนึ่งอย่างน้อยนี่คือมะนาวยักษ์
อ๋อ ครับ
มะนาวยักษ์นะครับไม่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 ใช่ส้มโอนะครับ
โอ้ ครับ
เอ่อถ้าถ้าผมบอกว่าเป็นมะนาวยักษ์มะนาวลูกใหญ่เนี่ยนะ
ครับ อ่า
ท่านก็บอกว่าผมหลอก
ใช่
ท่านลอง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 ดมใบ
ครับ ครับอ๋อดูซิว่าเป็นมะนาวไหมนะผมผมรู้จักใบมะนาวกลิ่นมะนาว
ดมดมใบ ดูซิเป็นมะนาวหรือเปล่า อ่าลองดม
เฮ้ยมะนาวจริงๆครับเอ๊ะ
ก็ครับผม
แล้วมันมีน้ำไหมครับใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
มีมีครับมี
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยแล้วใหญ่แค่ไหนถึงจะเอาลงมาใช้ประโยชน์ได้ครับ
มีครับผม <laughs> ก็เริ่มเหลืองฮะเริ่มเหลือง
นี่ยังไม่ใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถ้าใช้ก็ได้ครับก็เหมือนเหมือนมะนาวเหมือนมะนาวลูกปกตินั่นแหละตอนนี้ที่กำลังทำเนี่ยคือเราเอามะนาวมาต่อยอดมะขวิด
แต่จริงๆปิด อ่า อ่าที่เห็นอย่างนั้นเยอะ
ได้ผลดี
ได้ผลดี
นะฮะเราทำ
ของผิดก็หายากไหมครับ
มะขวิดไม่ยากเลยมะขวิดลูกเดียวเนี่ยนะเราเอามาเพาะเนี่ยนะได้ตกประมาณสองร้อยต้น
เอ้า ครับ โอ้แล้วท่านผอทำมั่งหรือยังครับตอนนี้
ทำแล้ว
ทำไว้เหรอฮะ
ทำไว้แล้วก็ท่านจะไปดูมาละมะนาวที่ที่ต่อด้วยเอ่อ
อืม ดูสิครับ
ต้นตอเป็นมะขวิด
ฮะฮะ
แต่ยอดเป็นมะนาว
ผมได้ยินมานานแล้ว
เริ่มออกลูกแหละ
ดีจังเลยแต่ว่าเขาบอกว่าหามะขวิดไม่ได้หาตอมะขวิด
โอ้มะขวิดหาง่ายมะขวิดมะขวิดเนี่ยนะถ้าใครอยากได้มะขวิด
โอ้ อืม
ที่มะขวิดหายากนะมะขวิดต้นตอนนี้ผมทำไว้ประมาณขยายไว้ประมาณเกือบสองปีแล้ว
อ่า โอ้โหเยอะไหมครับเยอะไหมครับ
ที่สวนครัวคุณนนท์ตอนนี้มีประมาณสักพันต้นกันมั้ง
โอ้ยดีมากเพราะคนถามเยอะเหลือเกินนะเขาบอกมะนาวต่อยอดบนตอมะขวิดได้ดีมาก
<laughs> ไม่ยาก ครับ ไปหาข้อมูลมาก่อนว่าพันธุ์ที่มีลูกโต
อ่า
น้ำดีผลดกนะ
ครับ คือมะนาวพันธุ์ดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้นะครับ
ที่สุดที่ที่มีอยู่ตอนนี้เช่นเช่นแป้นพิจิตร
อ่า
นะครับแป้นลำไพ
ครับ
แป้นเมืองเพชร
อือหือ
อย่างนี้ในแป้นพิจิตรลูกจะโต
ครับโอ้ลูกโดน้ำดีนะฮะ
โตนะครับน้ำดีอร่อย
ดูท่าทางฉ่ำเชียว
อร่อยแล้วเราก็เอามาต่อยอดโรฟิต
อร่อยด้วยสิ มะขวิดทำไมมันมะนาวกับมะนาวมันไม่ได้ทำไมต้องไปต่อกับมะขวิดนะฮะ
ให้ ได้ครับได้ ได้มะนาวมะนาวก็ก็ทำมายาวนานแล้ว
อ่า
แต่ถ้าต่อยอดกับมะขวิดเนี่ยเท่าที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จตอนนี้นะก็คือว่ามะนาวที่ต่อยอดเอ่อต้นตอเป็นมะขวิด
อ่า ครับ ครับ
ส่วนยอดเป็นมะนาว
ฮะ
จะแข็งแรงทนทาน
อ๋อมีหน้า
นะครับเพราะว่ามะขวิดเนี่ยเป็นพืชที่ตระกูลมะที่มีความแข็งแรงทนทานที่สุด
ครับ ครับอ๋อ
แล้วก็หากินเก่ง
ครับ
นะครับแล้วก็จะจะทำให้อายุยืน
อ๋อ ฮะ
เพราะมะนาวเนี่ยข้อเสียของคนที่ทำสวนมะนาวแล้ว
ครับ
แล้วเสียหายก็คือมะนาวเมื่อออกลูกดกปุ๊บเนี่ยความต้านทานของของลำต้น
ครับ
นะครับจะมีขีดจำกัด
อ๋ออ๋อจริงจริง
และเขาจะตาย
อ๋อ ครับ
นะครับเพราะว่าการคนมือคุณมีลูกมาก
อ่าครับ
ต้นกระโสม
โอ้จริงจริงครับครับ
นะครับ นะฮะแต่นี้เราเอามะขวิดมาเป็นมาเป็นต้นแม่เลย
ครับอ๋อ
นะครับมะขวิดแข็งแรงทนทานแล้วก็
อ่า
หาอาหารเก่ง
นี่ไงเห็นเลยเป็นตุ่มๆ
ครับนี่คือนี่คือต้นต้น
ข้างล่างนี่แหละคือมะขวิด
นี่แหละคือมะขวิดครับ
อ่าแล้วก็ยอดมะนาว
อ่ะนี่รอยนี่คือตรงนี้คือรอยต่อครับ
ต้นตอนตอนมาต่อเนี่ยต้นมันแค่ไหนครับ
ก็ประมาณนิ้วมือเราเอาง่ายๆนี่ก้อยแล้วเนี่ยครับ
แค่นั้นเอง ไม่ไม่ใช่เอากิ่งทั้งกิ่งอย่างนี้มานะ <laughs> ครับ
ไม่นี่นี่ปีเศษแล้ว อ่า
โอ้ได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันจะโตขึ้นอีกเยอะไหมครับ
ใช่ กูโตทุ่มหัวเลยล่ะโตปกติทุ่มหัวใช่
ก็ปกติอะนะเหมือนต้นมะนาวแต่ว่ามันแข็งแรงกว่าตามสายพันธุ์ของมะ
อายุยืนกว่าเยอะ
อายุยืนกว่าด้วย
เราไม่ใช่เราปลูกสามปีพอออกลูกดกปุ๊บตายเราก็ต้องปลูกปลูกใหม่
โอ้ก็ ใช่
รออีกสามปีพอจะได้ผล
ครับ โอ
ใช่ไหมครั้บ
แต่ว่าตอมะขวิดหาได้แน่นะครับมีเยอะแน่นะครับ
โอ้ยตอมะขวิดเนี่ยไม่ยากเลย
ไปดูได้ไหมไปดูได้ไหมฮะพาไปดูตรงตรงตอมะขวิดที่
ได้ได้ ครับผม
ทำเอาไว้ครับท่านผู้ชมครับ
ได้ครับผม
ไปดูกันชัดๆครับ นี่แหละครับที่เห็นนี่นะครับก็คือต้นมะขวิดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมะขวิดมะขวิดครับผม
ที่ท่านผู้อำนวยการบอกนะครับหายากบางคนไม่รู้จักไม่รู้จะไปหาที่ไหนอยากจะปลูกมะนาวบนตอมะขวิดเหมือนกัน
ใช่
ที่เขาถามผมมาเยอะแยะเหลือเกินที่นี่ทำไว้เยอะไหมครับมะขวิดล้วนๆเนี่ย
ครับ ก็เราได้เพาะชำมะขวิดไว้ประมาณ สองพัน ต้น
อ๋อนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น
นะครับ ส่วนหนึ่งในต้นที่เราเราเราแยกมานะครับเดิมทีเราเพาะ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 ต้นก่อนนะครับเพาะเพาะในกระบะ
ครับ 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 ครับ
จากเม็ดมาแล้วก็พอต้นโตระดับหนึ่งประมาณสักสักสองสามนิ้ว
ครับ ครับ
สักสามนิ้วนะเราก็ใส่ถุงอ่าใส่ถุงใส่ถุงมาแล้วก็เอามาชำไว้
ครับ อ๋อใส่ถุง ครับ อ่าให้มันเป็นอย่างนี้แค่นี้ทำได้ยังฮะต่อต่อเป็นตอพอยัง
นะครับ ก็ นี่ต่อได้แล้วครับ
เหรอครับ
นี่เราเราเอาออกจากถุงมาใส่กระถาง
อ๋อ
แล้วนี่นี่ก็ยังอยู่ในถุงตามเดิม
อ๋อนี่นี่ไง
เพราะต้องการเราจะเอามะนาวมาต่อยอด
ครับ
และเป็นการเปรียบเทียบแล้วว่าถ้าถ้าเอามะนาวเอามะขวิดมาใส่ถุงมาใส่กระถางนะ
ครับครับ
แล้วก็อยู่ที่ถุงตามเดิมเนี่ยใครที่เปอร์เซ็นต์การติดเนี่ยสูงกว่ากัน
ครับ นั่น
ใครที่จะดีกว่ากัน
นี่เป็น งานวิจัยของเกษตรกรอีกแล้วนะครับ
<laughs> ก็
เอ่อครับแต่ว่าเราที่รู้แล้วก็ช่วยบอกต่อๆกันไป
ลองผิดลองถูกแหละ ครับผมจ้ะ เนี่ยที่เราเราดำเนินการแล้วเนี่ย
นะ
นะครับ
นี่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 ครับ
ที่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 เราเห็นผลนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
เอ่อ
นี่ไงนี่ไงนี่ฮะเห็นนะฮะเนี่ยเนี่ยฮะเห็นนี่ใช่ไหมฮะผมไม่ผิดนะฮะเอ๊ะทำไมอ่าทำไมต้องมีอะไรพันไว้เนี่ย
ครับผม นี่รอยต่อ นี่รอยต่อ ก็ก็เป็นเทปเทปสายพันธุ์เพื่อป้องก็ป้องกันไม่ให้น้ำเข้าไป
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับแล้วรัดติดเพื่อให้ตอมะขวิดเนี่ยท่านหนึ่งข้างล่างนี่คือมะขวิดนะ
อ่าใช่ใช่
นี่นี่ใบมะขวิดเนี่ย
ครับนั่นแหละใบมะขวิดเห็นเลย
ใบมะขวิดนะครับแล้วก็เอายอดมะนาวเอ่อมาเสียบ
ของจริง อืมอืม ครับ
เสียบเสร็จก็เอาเทปกาวเทปเทปใสนะครับพัน
อ๋อ ครับ
พันเพื่อปิดปิดไม่ให้น้ำลงไปนะครับทำให้เน่าแล้วก็
อืมอ๋อ ครับ
บีบบีบให้
ให้แน่นให้ให้คีบให้แน่น
ให้แน่นนะครับ แล้วก็เราเอาคัดมะนาวพันธุ์ดีๆนะครับมา
อ๋อครับเนี่ยมะนาวพันธุ์ดีอยู่ข้างบนนี้
อ่านี่ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับประมาณเดือนเศษ
อ๋อต้นแค่นี้แล้วมันพอเหรอครับตอมันยังอ่อนอยู่เลยอย่างเงี้ย
ไม่อ่อนเลยครับอย่างเงี้ย
เลยครับอืมโอ้โห
นี่ไม่อ่อนแล้วเอ่อที่เราไปทดลองทำปลูกนะครับ
ฮะ
ตอขนาดนี้
ฮะ
เอ่อ โตเร็ว
โอ้โห
โตเร็ว
ครับอืม
นะครับเนี่ยไปปลูกสักประมาณปีหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็จะได้ต้นใหญ่เท่าที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
อย่างที่เราดูเมื่อกี้นี้โอ้โห
นะครับ ครับผม
ไม่น่าเชื่ออะไรอะไรมันก็ไม่ไม่นานหรอกนะครับ
ก็ถ้าถ้าเราเรา
นะครับทำได้ทำได้
ใช่ครับ
อ่าลองปฏิบัติได้แล้วนะครับวันนี้
นะฮะ ลองปฏิบัติดูที่ว่าเอออยู่ในถุง
ครับ
อยู่ในกระถาง
ครับ
ปลูกกระดินเลย
อ่า
แล้วเอามะนาวไปต่อยอด
ครับ
ใครจะเอ่อได้ผลดีกว่ากัน
อืมแล้วระหว่างณวันนี้นี่พอจะสรุปอะไรได้บ้างหรือยังครับ
เท่าที่เราประเมินดูจากการทำในรอบแรกเนี่ยนะ
ครับครับครับ
เอ่อที่อยู่ในถุงเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนจะดีกว่าที่ลงดิน
อืม
เพราะเราดูแลเรื่องเรื่องรดน้ำอะไรได้ง่าย
นึกว่าลงดินแล้วมันแหมมันชอบไงดินดินแหมมัน
แต่ถ้าเราถ้าถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยอาจจะโอเคแต่ถ้าเป็นหน้าแล้ง
อุดมสมบูรณ์ ครับ อ๋อ
เราหยุดการให้น้ำขาดการให้น้ำไป มันก็อาจจะทำให้ให้ให้ ให้ติดเนี่ยน้อยน้อยลง
เออ ครับเอ๊ะถ้าถ้าอยู่ในถุงอย่างนี้นานไหมครับ
ประมาณสักเอ่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วผมจะเอาไปปลูกต่อเนี่ย
อ ต้นนี้ต้นนี้ ประมาณสามเดือน
สามเดือน
นะฮะ
แล้วเมื่อไหร่จะลงดินได้ล่ะฮะ
เนี่ยลงได้แล้ว
ลงได้แล้วแต่ต้องลงอยู่ดีใช่ไหมครับ
ได้ ต้องลงครับต้องลง
ไม่ลงได้ไหม <laughs> อยู่ในกระถางที่มันโตขึ้นไปเรื่อย
คงคือปริมาตรของดินของปุ๋ยเนี่ยมันน้อย
ๆอ๋อ
ต้นมันจะไม่สมบูรณ์แข็งแรงหรอก
อ๋อ อ๋อครับครับ
มันก็ไม่ตายหรอกแต่ก็มันมันก็ไม่สมบูรณ์
แต่ต้องลงอยู่ดีแต่ที่เมื่อกี้ที่ท่านผอพูดว่าเปรียบเทียบระหว่างดินกับในถุงนี่คือตอนช่วงอยู่ในถุง
ต้องลงครับ ช่วงระหว่างที่เราต่อยอด
อ๋อครับครับแต่พอสมบูรณ์ดีแล้วโตแล้วต้องลงดินอ๋อ
ต้องไปลงดินต้องไปลงดินครับ
ครับแหมงั้น
ครับผม
ก็ถือว่าวันนี้เราดีจังเลยนะครับที่โชคดีได้มาคุยเรื่องกระบุกมะนาวบนตอมะขวิด
ใช่
ได้เห็นสวนผสมผสานหลายอย่าง
ครับใช่ใช่
และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องเป็นราวเยอะที่สุดท่านผู้ชมจะเห็นเป็นเขาเรียกว่าค้างใช่ไหมฮะมีแบบ
ใช่ใช่
มีมีเตรียมมาไว้เป็นเป็นเป็นเนี่ยเห็นไหมฮะเห็นเสาเนี่ย
นี่คือปลูกแล้วครับปลูกดีปลีครับ
ดีปลี
เราเห็นว่าดีปลีเนี่ยเป็นไม้ที่จะก่อให้เกิดรายได้
อืม
และมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมป้องกันยุงนะครับและเป็นต้นแบบให้กับพรรคพวกพี่ๆน้องๆเนี่ยได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นเราจะเน้นขยายพันธุ์ดีปลีให้มากขึ้น
ครับ แล้วขายได้แน่นะครับดีปลีออกไปเนี่ย
เพราะตากแห้งแล้วเนี่ยครับแม่ค้าเขามาเฝ้ากำลังตากเลยเนี่ยดีปลีที่เราคุยไว้ตอนต้นน่ะ
ฮะ ดีปลี ครับครับ
เนี่ยแหละครับที่เมื่อเราต้องการที่จะขยายพันธุ์
ครับ
เราก็เอายอดเนี่ยยอดของเขาเนี่ยตามตามที่ค้างเนี่ยนะ
อ๋อเรียกว่าค้างนะฮะอ๋อ
นี่ครับ น่าเรียกว่าค้างนะเอาไปเพาะชำ
ครับ อ๋อ
เอาใส่ถุงถุงพลาสติกเนาะ
ครับ
แล้วก็เพาะชำไว้ประมาณสักเดือนครึ่ง
ครับ
พอเขาออกรากขยายเอ่อโตเอ่อรัดดีแล้วก็เอาไปปลูก
แต่ยังไงก็ตามครับคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะดีปลีที่ผอว่าเนี่ยคืออะไรผมก็เคยได้ยินแว่วๆเหมือนกันนะครับทำรายการเกษตรมาหลายสิบปีแล้วครับยังไม่มีโอกาสทำเรื่องดีปลีเลยมันเป็นยังไงเหรอครับดีปลีลองเล่าถึงลักษณะมันแล้วก็ประโยชน์ของมันหน่อยได้ไหมครับ
อืม ครับผมก็ดีปลีก็ก็เป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับที่ มันมีลำต้นเป็นไม้เลื้อย นะครับ
อืมครับ
เอ่อการที่จะปลูกดีปลีเนี่ยก็จะต้องหาที่ให้เขาเกาะที่เราเอาเอาไม้เสาปูนก็ได้เสาไม้ก็ได้นะ
อืม ครับ มันเป็นสมุนไพรเหรอครับ
แล้วก็ผลของเขาเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยผลผลเขาอยู่เนี่ย
ดีปลีเนี่ย อ่า อ๋อ
นะครับนี่เนี่ยผลอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
เนี่ยผลเนี่ยเมื่อสีเมื่อปลูกได้ประมาณสักสองปีเนี่ยนะเขาก็จะเต็มค้างละ
ครับ อ๋อ
แล้วก็ออกผล
ครับ
ผลเมื่อเป็นผลสีส้ม
อ่าฮะ
ผลสีส้มนี้ก็แก่แล้ว
ครับ
เราก็เก็บเก็บเนี่ยเอาไปตากแดด
ครับ
ตากแดดถ้าแดดจัดๆก็ประมาณสักสามแดดสามวันเนี่ยนะเขาก็แห้งเป็นสีดำแล้ว
ครับ อ่า
นั่นแหละก็ก็เอาไปใช้ประโยชน์
อ๋อเอาไปทำอะไรครับก็ไปทำอะไร
ประโยชน์ที่ที่เขาเอาไปใช้กันมากๆเลยนี่นะ
ครับ
ก็ไปเป็นเอ่อเครื่องเทศ เครื่องเทศสำหรับปรุงอาหาร
อ๋อ เครื่องเทศ
ของพี่น้องชาวตะวันออกกลางเนี่ย
อ๋อ
เอ่อบ้านเราก็จะเน้นพริกขี้หนูใช่ไหม
พริกขี้หนูพริกไทย
อ่า ใช่ใช่แต่ที่ตะวันออกกลางเนี่ยจะเน้นในเรื่องของดีปลี
อ่าบ้านเราจะเน้นอย่างนั้น โอ้แล้วเขาปลูกไม่ได้เหรอครับตะวันออกกลางปลูกได้ไหม
ที่ตะวันออกกลางก็เป็นดินทรายเป็นดินทราย
อ่ามีหน้า
อ่าดินทรายแล้วก็ขาดแคลนน้ำ
ครับอ๋อ
เขาก็จะจะมีปลูกมากในเอเชีย
ครับ
เขาก็เลยเออ
อ๋อเป็นเป็นพืชสมุนไพรที่เอาไปรับประทานอาหารอย่างเดียวเหรอครับไปเป็นเครื่องเทศอย่างเดียว
พืชสมุนไพร เออ ส สสมุนไพรเนี่ย
ฮะ
จะเป็นของจีนของไทยที่เอาดีปลีไปทำพืชสมุนไพรแต่ถ้าตะวันออกกลางเนี่ยเอาไปเป็นเครื่องปรุงอาหาร
ฮะ อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
ครับผม
อ๋อสองอย่างเองประโยชน์ของดีปลี
จริงๆแล้วมันมีเยอะเลยครับเออประโยชน์แต่ประโยชน์หลักๆของเขา
ครับ ครับ
ประโยชน์หลักๆของเขา
อย่างใบนี่เอาให้ม้ากินได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับเพราะว่าเออสัตว์ที่กินพืชเนี่ย
อ๋อไม่ได้ ครับ
ผมเคยเลี้ยงวัวในสวนนี้
ครับ ครับ
วัวเขาจะมามากินเลยเพราะว่ากลิ่นเขามีในที่ใบนี่นะครับ
อ๋อ
กลิ่นเขาจะฉุนมากเลย
โอ้โอ้โอ้ครับครับ
นะครับ กลิ่นเขาจะฉุน
เดี๋ยวขออนุญาตดมนะครับ
ครับผมกลิ่นจะฉุน
อือหือ
กลิ่นฉุนครับ
เออจริงจริงๆเออครับ
เขาจะมีสารระเหยตลอดเลย ตอนหน้านี้หน้าฝนอาจจะกลิ่นน้อยหน่อย
ครับ
นะครับ
โหอย่างนี้ถ้ากลิ่นฉุนๆอย่างนี้มันก็เป็นที่ซ่องสุมของพวกมดแมลงอะไรต่างๆสิครับเพราะมันชอบไงฉุนๆไอ้พวกนี้
นี่ครับ อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยครับเอ่อดีปลีเนี่ย
ฮะ
เขาจะมีสารระเหย
ครับ
ในลำต้นในใบ
ครับ
ในผลของเขาเนี่ยเขาจะระเหยออกมาตามตามตามอากาศตลอดเวลา
อ๋อระเหยออกมาเนี่ยนะครับมีรัศมีรังสีของกลิ่น
เลยครับเออใช่แล้วทำให้แมลงเนี่ยแมลงเนี่ยจะเข้าไม่ไม่เข้ามารบกวนอ่ะ
อ๋อ จริงหรือเปล่าครับเอาแน่แน่จริงลองให้
ก็ท่านท่านท่านลองดูครับ จะไม่มีแมลงออกมาเลยป่ะ แล้วก็ยุงเนี่ยนะครับ
เออ ฮะ
ยุงในบริเวณสวนผมเนี่ย
ครับ
หลังจากที่ดีปลีได้เติบโตดีแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยยุงชุมมากเลย
ใช่แน่นอนเพราะมันใกล้ภูเขาแล้วก็ต้นไม้อะไรหลาก
นะฮะ มีภูเขาต้นไม้เยอะเลย
ชนิดเลย
ใช่แน่นตึบเลยแต่จากดีปลีนี่แหละครับ
<laughs> ครับ ใช่ครับ ฮะ
จากสารระเหยของดีปลีเนี่ย
โอ้โห
ทำให้ตอนนี้ในสวนผมเนี่ยนะ แทบจะว่าไม่มียุงเลยก็ว่าได้มีบ้างแต่น้อยมากๆนี่คือประโยชน์ที่ที่เป็นประโยชน์มหาศาลเลย
โอ้โหแล้วอย่างนี้ ครับเพราะว่าสารระเหยมันออกมามีกลิ่นใช่ไหมครับ
ครับผม ถูกต้องครับ
ยุงมันก็เลยไม่ชอบไม่ชอบกลิ่นแบบนี้ไม่ใช่แต่ยุงอย่างเดียวนะ
อ่า ถูกต้อง คือกลิ่นมันเผ็ด
ใช่ไม่ใช่แต่ยุงอย่างเดียวผมเห็นมีแมลงอะไรก็ไม่มีด้วย
มีน้อยน้อยมากเลยล่ะครับผมครับ
ครับน้อยมากที่ผมมาเนี่ยนะครับผมเดินเข้ามาดูระหว่างเนี้ยถ้าปกติมายืนป่านนี้ต้องเอามือไปตบตบกันแล้วนะฮะ
ใช่ใช่เลยครับ
อยู่ไม่ได้แล้วโอ้แต่นี่มันมันไม่มีเลยเนี่ยไม่มีจริงๆ
อืม <laughs> ก
แปลกประหลาดเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็น
็ ก็ท้าพิสูจน์ได้อ่ะ
ท้าพิสูจน์ได้จริงๆแล้วแม้แต่กระทั่งตบที่ต้น
ใช่ครับผม
ก็จะเห็นว่าไม่มีแมลงอะไรวิ่งพุ่งออกมาเลย
ได้ อ่า <laughs> ใช่ครับ
มันไปที่อื่นหมด
ก็เขาเขาไม่ชอบกลิ่นนี้ไง
นะฮะ ไม่ชอบกลิ่นนี้
ครับผม
โอ้โหครับอันนี้น่าสนใจจริงๆแล้วถ้าผมจะปลูกอย่างน้อยเพื่อกันยุงสมมุตินะฮะ
อืม ครับ
ผมจะต้องปลูกตอนที่มันอายุเท่าไหร่มันถึงจะกันยุงได้
เถ้าถ้ามีที่ที่บ้านนะ
ครับ
ที่บ้านสักเอ่อปลูกไว้สักประมาณยี่สิบค้างเล็กค้างนะ
ยี่สิบค้างอ่ะไม่เรียกว่าต้นนะค้าง
อ่าโดยประมาณอ่า ในยี่สิบค้างเนี่ยเพราะในหนึ่งค้างเนี่ยจะมีประมาณสี่ต้นสี่ถึงหกต้น
อ่า อ่า อ๋อ ครับครับ
มารวมกันเป็นหนึ่งค้าง
อืม
ถ้าสักประมาณยี่สิบค้าง
ครับ
ขึ้นไปเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่าช่วยได้นะ
ช่วยเรื่องยุงได้
ช่วยป้องกันแล้วก็กำจัดกำจัดกำจัดยุงกำจัดแมลงได้ในระดับหนึ่ง
ยุงยังแมลงอะไรต่างๆครับโอ้โห
ครับ
บ้านเราก็ที่มียุงเยอะๆตีนเชิงเขาอย่างนี้ต้นไม้เต็มบ้านอย่างนี้
<laughs> ครับผมจ้ะ ครับ
นะฮะแมลงพวกไอ้ลูกน้ำลูกเนิมนะมันเยอะอย่างนี้เมื่อไม่มียุงมันก็ไม่มีลูกน้ำอันตรายน้อยลงสุขภาพก็ดีขึ้น
ใช่ อันตรายก็น้อยลง ครับผม ใช่ใช่
แล้วการสูดกลิ่นที่มันระเหยออกมาจากหลายๆต้นเนี่ยยุงหนีจริงแต่คนเราสิครับสูดเข้าไปนี่มัน
ครับ อืม จ้ะ ครับมันเป็นสารสารที่ไม่มีพิษเพราะว่าเพราะว่าโลกเนี่ยนะครับเราเอาไปประกอบอาหารได้
อ๋อ ฮะ ใช่ครับจริงจริงครับ
นะครับ อ่า
อ่า
อันสารเนี่ยมันไม่เป็นเป็นพิษภัยกับกับมนุษย์
อ่าอ๋อมีนะ
นะครับไม่เป็นพิษภัยกับสัตว์ด้วยนะแต่เพียงแต่กลิ่นเนี่ยกลิ่นเนี่ยมันฉุนทำให้แมลงเนี่ยไม่ชอบ
ฮะ ครับอ๋อสมุนไพรเนี่ยมันเป็นของไทยกับจีนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
แต่เมื่อกี้ท่านผู้อำนวยการบอกว่ามันเป็นเครื่องเทศของตะวันออกกลาง
เครื่องเทศที่ประกอบอาหารของตะวันออกกลางครับ
เขาใช้ตอนที่มันลูกขนาดไหนมันเป็นยังไงครับ
อ๋อนี่ครับก็เนี่ยลูกขนาดเนี้ย
นะฮะ ไหนดูดิครับ
เนี่ยที่พอ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
พอเอ่อ
ครับ
เนี่ยเอาไปตากแล้วพอแห้งแห้งก็จะเป็นสีดำนะ
อืม อันนี้เก็บได้แล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เก็บได้แล้วครับเนี่ย
นี่อย่างก็สตรอเบอรี่นะครับท่านผู้ชม <laughs> อย่างก็สตรอเบอรี่
อ่า ครับ แล้วก็พอสีดำก็เอาพอพอแห้งเป็นสีดำนะครับ
ครับเออ
ก็เหมือนกับพริกขี้หนูแห้งแหละ
ครับครับ
คนไทยก็เอาพริกขี้หนูแห้งมาโขลก
อ๋อครับ
คนตะวันออกกลางก็เอาดีปลีแห้งเนี่ยไปโขลกโขลกในครกให้ละเอียดแล้วก็ไปผสมเอ่อหอมแดงบ้างผสมอะไรแล้วแต่เขาชอบ
อ๋อครับ ครับ อืม โอ้ครับต้อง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 สุกอย่างขนาดนี้เหรอครับสีแดง
ไปเป็นเครื่องเทศ ก็ต้องขนาดนี้เลยครับ
นี่เก็บได้แล้วใช่ไหมครับพอเก็บไปขายได้ไหมฮะอย่างนี้
อันตรงนั้นได้แล้ว ได้อย่างอย่างอย่างนี้เขายังไม่ซื้อครับ
อ้าว
ต้องตากให้แห้งก่อน
อ๋อ
ขนาดนี้ก็เก็บได้แล้ว
นี่เสียไหมครับเนี่ยมันมันดำดำ
ไม่เสียครับไม่ได้เสียเลยครับ
อ๋อ
เนี่ยก็ดีครับเพียงแต่ว่าสีเขาเป็นอย่างนี้นี่นี่นี่เริ่มเก็บได้แล้ว
ครับ เอาโทษครับอันนี้อันนี้เราเราเอาเก็บอย่างนี้แล้วไปตากแห้ง
นะครับ ตากแห้งครับ
ตากเรียงไปเลยแห้งขนาดไหนขนาดพริกแห้งได้ไหมฮะ
ใช่ครับต้องแบกแบกขนาดพี่แห้ง
ครับแล้วไปขายเหรอฮะคนมาซื้อนี่เป็นพวกเฮ้ยเฮ้ยขอซื้อได้ไหมตะวันออกกลางหรือเปล่าหรือว่าคนไทย
อ๋อไม่ไม่ เป็นเป็นแม่ค้าแม่ค้าในท้องถิ่นนี่แหละ
เลยครับ
เขาจะมาเก็บรวบรวมซื้อที่ที่สวนเราเลย
อ๋อ
เขาซื้อรวบรวมแล้วเขาก็เอาไปส่งแหล่งที่กรุงเทพ
อ๋อ
เขาจะมีศูนย์รับซื้ออยู่ที่กรุงเทพครับ
ครับคงจะเป็นศูนย์ใหญ่มาก
ก็อยู่ที่สำเพ็ง
ใช่ มันต้องเป็นศูนย์ใหญ่ไม่งั้นจะส่งตะวันออกกลางได้ยังไงใช่ไหมฮะ
ก็เขาใช่ใช่ใช่
ท่านผู้อำนวยการเคยเล่าให้เราฟังในการคุยกันครั้งก่อนๆนะครับ
ครับผมว่า
ว่าเวลาที่เรามีเอ่อเอ่อสสวนที่มันไม่มากนักเวลาไปขายเนี่ยแม่ค้าก็ไม่อยากได้เดี๋ยวมีมั่งไม่มีมั่งมีไม่ครบไม่เยอะพอที่จะส่ง
ครับ ถูก ถูกถูกต้อง
แล้วนี่ถ้าเรามีน้อยๆมีคนกลางมารวบรวมก็เหมือนกันอันนี้เหมือนกัน
ครับ ใช่ ใช่
เราทำตากเราต้องตากแดดไว้ให้ก่อนไหมฮะหรือให้แม่ค้าไปตากแดดเอง
เขาเราต้องตากให้เขา
<laughs> นะครับแล้ว
ต้องตากให้แห้งแห้งสนิทเลยนะ
นะครับแล้วแล้ว
แล้วพอแห้งสนิทแล้วเนี่ยนะครับ
เออครับ
พอก็แห้งดีนะแห้งจริงๆเลยนี่นะ
ครับ ฮะ
เราจะเก็บได้เป็นปี
โอ้
เก็บในร่มนะไม่ให้โดนใส่ถุงไม่ให้โดนความชื้นนะเขาก็อยู่ได้เป็นปีสองปีหรือมากกว่านั้น
ครับ อ๋อ เลยครับโอ้โหโอ้โห
นะครับมันไม่มันไม่ไม่
อืม
ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องผลผลิต
ครับ โอ้โห
เพราะราคาสมมติราคาเขาต่ำนะเราก็ไม่ขายก็เก็บไว้
ครับ ไม่ขายซะทำยังก็จำนำข้าวไม่ขาย
ใคร อืมอืมใช่ใช่ใช่
<laughs> เพราะราคาต่ำยังไม่ขายไม่ขายตอนที่ได้ราคาดี
แล้วก็สต็อกไว้ตอนที่ราคาสูง
สต็อกไว้ อ่าอ๋อ
ครับ
ครับแล้วทีนี้พอเราพอเราเก็บเอาไว้ได้เราเราไม่ขายแม่ค้าหรือแม่ค้าเขาไปเก็บเองคนกลางเขาไปเก็บหรือเรา
ที่เอ่อ มันขึ้นอยู่กับผลผลิตของเรานะ
อ๋อ
ถ้าผลผลิตของเรามีปริมาณที่ที่พอสมควรนะ
ครับ
แล้วก็คุณภาพดีนะ
ดีครับ
เออแม่ค้าเขารู้เขามาหาเรา
อ๋อมาหาเองแน่นอนแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
มาหาเอง แน่นอนเลยเพราะว่า
ผมกลัวว่ามีหลายครั้งแล้วในที่สุดเดไว้แล้วก็ไม่มีใครมาซื้ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้เรื่องดีปลีนี่ต้องขอเรียนนะครับว่าเขาเรียนผู้ชมนะเขาเรียนผู้ที่มีความสนใจเรื่องนี้นะครับว่า
ครับ ครับ
เป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าส่งเสริมมาก
ครับ
น่าปลูกมาก
ครับ
เพราะว่าเรื่องตลาดนี้ณเวลานี้กับอนาคตเนี่ย
ครับ
จะไม่มีวัน เรียกว่าบอดเลย
ดีปลีเนี่ยนะฮะ
ดีปลีนี่นะครับ
พืชอะไรที่ผมไม่ค่อยเคยได้ยินเนี่ยนะครับ
เขาต้องการมาก เขาต้องการมากเพียงแต่ผลผลิตมันยังน้อยกว่าความต้องการด้วยซ้ำณเวลานี้
อ๋อ โอ้โหนี่รวยเงียบกันเลยนะครับเนี่ย
ก็ถ้าถ้าใครที่ทำเป็นเป็นล่ำเป็นสันนะ
อ่า ครับ
ใครที่ตั้งใจทำอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับ
ครับ
ครอบครัวหนึ่งเนี่ยครับถ้ามีดีปลีไว้สักสองสามไร่
ครับ
หนึ่งไร่เนี่ยได้สี่ร้อยครั้งนะเพราะเพราะห่างระยะห่างหนึ่งวา
สี่ร้อยค้าง คือค้างเนี่ยเอาเราเราเบรกตรงนี้ก่อนว่ามาคุยกันว่าคำว่าค้างเดี๋ยวท่านผู้ชมชมฟังแล้วจะงง
ครับ ครับ ครับ
ก็คือเราหาเสาซีเมนต์มา
เสาปูนซีเมนต์ก็ได้
เสาปูนซีเมนต์มา
หรือเสาไม้ก็ได้แต่เสาไม้ต้นทุนมันจะสูง
ครับ แล้ว
แล้วก็ฟาร์มเช่นเช่นอย่างข้างนี้นะครับข้างหลังผมเนี่ยในเสาไม้
อ๋อ ครับครับอ๋อเสาไม้
มันจะสูงแค่นี้เห็นไหมท่านเห็นไหมเก็บง่ายแต่ปริมาตรปริมาตรเนี่ยดูนี่ค้างปูนเห็นไหมครับ
ฮะฮะ อ๋ออ๋อ ฮะ
มันจะมีปริมาตรที่มากขึ้นไหม
อ้าวก็ไม้ก็เอาไม้เท่าปูนไงสูงเท่าปูน
ไม้สูงเท่าปูนนี่หายากแล้วก็
อ๋อ
ไม้ต้องเรียนนะต้องเรียนนะครับว่ามันเป็นของผิดกฎหมาย
อ่าเออใช่ครับใช่ครับ
แล้วตัดไม้ทำลายป่า
ครับ
ซึ่งผมเองก็ไม่ชอบ
อืม
ไม่ชอบเพราะเราเนี่ยรักต้นไม้
ครับ
เราก็ไม่อยากส่งเสริมไม่อยากทำเองเลยนะ
ครับ
ที่จะไปตัดไม้ทำลายป่า
อ๋อ
งั้นเรามาใช้เสาปูนเสาปูนเนี่ยเขาชอบไหมดีปลีชอบเสาไม้มากกว่า
ครับ อ๋อ
แต่เขาก็อยู่กับเสาปูนได้
งั้นเราก็ใช้เสาปูนไปให้ผลผลิตดีเสาปูนสักต้นหนึ่งเท่าไหร่นะครับเนี่ย
ให้ผลผลิตดี ก็ใช้เสาปูนดีกว่าใช่ ราคาตอนนี้ต้นละแค่หนึ่งร้อยบาท
อ่าก็ได้น่าจะเป็นเสาปูนหมดเรื่องไม่ต้องคอยระวังด้วยเสาไม้มันโอ้มันวุ่นวาย
เสาปูนจะดีกว่า แล้วระยะหนึ่งครับประมาณสักสี่ห้าปีเนี่ยครับเขาก็หักล้มเพราะเขาผุ
อ่า เนี่ยปัญหามันเยอะระยะยาวเอาเป็นเสาปูนไปเลยดีกว่า
จ้า อ่า
นะครับทำแล้วแล้วตอนนี้พอพอพอเสาปูนเราสูงเท่าไหร่ครับ
สามเมตรครับ
มาตรฐานเขาใช่ไหมฮะหรือเราต้องไปสั่งเรา
ก็ จริงๆต้องขอเรียนว่า
อ่า
มันเป็นเป็นสวนคุณนงที่ที่อาจจะเป็นต้นแบบนะ
ครับ
เสาปูนที่ผมเอามาทำค้างดีปลีเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้ทำไว้สำหรับปลูกดีปลี
อ๋อ
เป็นเสาปูนที่เขาทำไว้ตามออเดอร์ที่ โรงเรือนกล้วยไม้ นะครับแถว
ครับ ครับ
บางเลนแถวกำแพงแสนแถวสามพรานนครปฐมนั้นเขาสั่ง
เออ ครับ อ่า อ๋อ
ผมก็ไปหาจนเจอ
อ๋อ
นะครับเพราะว่าไอ้นี่มาเอามาดัดแปลงใช้เป็นค้างดีปลีได้นี่
ครับ ครับ อ๋อ
ผมก็เอา ซื้อเข้ามาเป็นค้างดีปลี
มันก็เลยสูงกว่ามาตรฐานทั่วไป
มาตรฐานทั่วไปค้างดีปลีเนี่ยนะครับ
ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจน
ครับแล้วถ้าเสาปูนทั่วไปนี่มันจะสูงเท่าไม่เท่านี้
ก็ก็หลายหลายไม่หลายขนาดครับมีหลายขนาด
ไม่เท่านี้ มีหลายขนาดตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเราจะทำไปจ้างหล่อให้มันสูงลิบขึ้นไปกว่านี้มันยิ่งดีใหญ่
ใช่ครับ เออมันก็เรา ไม่ดีครับ
อ้าว
มันก็จะเกินกำลังเราเวลาเก็บ
อ๋อครับครับเวลาเก็บ
ใช่ไหมถ้าเก็บสูงนะเราใช้ม้า
อ๋อ
โอกาสอุบัติเหตุอายุมากขึ้นเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ควรแหละ
ครับ ครับ อืมแค่นี้ก็พอแล้ว
ควรควรจะแค่สุดแขนแล้วเนี่ย
แค่สุดแขนก็พอแล้วนะครับอืม
อะ สุดแขนได้พอแล้ว แล้วเราตัดแต่งยอดนะครับเอายอดมาเอายอดมาขยายพันธุ์ก็ง่าย
ครับ ครับ แล้วถ้ายอดมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะพุ่งไปทะลุฟ้าให้ปีนขึ้นไปฆ่ายักษ์ได้ไหมฮะ
<laughs> เออคือมันเป็นธรรมชาติของเขาพอไม่มีที่เกาะนะครับเขาก็พับกลับลงมา
เออ เออ พับกลับลงมาเหรอครับแล้วทำไงฮะพับลงมา
ใช่ แล้วก็ตัดแต่งครับ
ตัดแต่งได้ผมว่าอย่าไปคิดถึงตรงนั้นเลย
ครับ ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
นะครับคุณครูนองแนะนำว่าแค่นี้ก็พอแล้วแค่สุดมือเอื้อมก็ทำแค่นี้เถอะ
ใช่ อืม ใช่ครับผม
นะครับระยะแรกๆเนี่ยนะเราทำแค่นี้ไป
อืม จ้ะ
แล้วมันก็เห็นผลพอแล้วร่ำรวยพอมีสตางค์
พอแล้ว ก็
อ่า
จริงๆแล้วนะเขาเรียนเพิ่มเติมนะ
ครับ
ว่าถ้าใครที่มีพื้นที่
อ่า
นะมีดินนะ
ครับ
ที่ดินมีน้ำนะ
ครับ
แล้วก็มีความสนใจที่จะปลูกต้นไม้อะไรที่เป็นเป็นหลัก
ครับ
หลักสำหรับอนาคตของตัวเองของครอบครัวของลูกหลานเนี่ยนะ
อ่า ครับครับ
เขาแนะนำให้ปลูกดีปลี
เออ
เขาแนะนำให้ปลูกดีปลีอายุเขานานครับ
อ๋อ
ปลูกปีนึงปลูกไปครั้งหนึ่งเนี่ยครับ
ฮะ
ถ้าเราดูแลเขามีให้ปุ๋ยขี้วัวเขาปีละครั้ง
ครับ
รดน้ำเขาเวลาช่วงหน้าแล้งเนี่ยประมาณสักสามวันสี่วันหนึ่งครั้ง
ครับ อ๋อเสือสามวันสี่วันครั้งเองรดน้ำเหรออ๋อ
ใช่ครับห้าวันยังได้เลยครับ
โอ้เขาทนนะ
แล้วเขาจะให้ผลผลิตทั้งปี
โอ้โห
เก็บผลผลิตมีรายได้ทั้งปีครับ
ครับ
หนึ่งไร่เนี่ยสี่ร้อยค้าง
ฮะ
นะครับเพราะห่างกันหนึ่งวา
สี่ร้อยครั้ง
สี่ร้อยตารางวาก็ได้ครับสี่ร้อยค้าง
อืม ครับครับ
ถ้าเรามีสักสองไร่แปดร้อยค้างสามไร่พันสองร้อยค้างนะครับ
โอ้โห
สามไร่นะครับในหนึ่งครอบครัวถ้าไม่ต้องใช้แรงงานจ้างเขาเลยครับ
ครับโอ้ย
ทำกันเองนะครับรายได้หักแล้วเดือนเดือนหนึ่งถ้ากิโลตอนนี้นะครับกิโลละประมาณสองร้อยบาทเนี่ย
ครับ
ถ้าประมาณพันสองร้อยค้างจะมีรายได้ไม่น้อยกว่าเดือนสามหมื่นบาท
โอ้ยตายแล้ว
หักจากค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ
ขนลุก ขนลุกเกลียวเลยหักค่าใช้จ่ายแล้วด้วยโอ้โห
แล้ว นอกจากรายได้ดีนะครับ
ครับ
ช่วยของมลภาวะ
อ่า
แล้วก็ความอันตรายน้อยลงเยอะเลยป้องกันยุงอะ
น้อยลง บ้านเราก็ไม่มียุง
ครับ
นะครับและแถมยังเรายังเอาไปเอาไปรับประทานได้มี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 ตัวอย่างให้ทานหน่อยไหมฮะ
ได้
ที่ชิมมีไหมฮะมีให้ชิมหน่อยแบบเครื่องเทศก็ได้
เครื่องเทศ
แบบที่ตอนออกกลางเขากินผม
เออ เออเมื่อวานตอนเย็นนะ
อ่า
ที่เรามีผัดเผ็ดหมูป่า
อ่าอ่าจำได้ครับครับได้ชิมครับได้ชิมครับอ่า
ได้ลองชิมป่ะครับลองชิมผัดเผ็ดหมูป่าได้ชิม ในนั้นก็มีดีปลีเนี่ยดีปลีสดนี่นะดีปลีสดดีปลีอ่อนอะไรเนี่ยนะครับ
อ่านี่เลยครับอ๋อนี่
เราไปซอยแบบแบบกระชายนะใส่ในเผ็ดหมูป่าที่เราทานกันนะครับ
อ๋อ นี่ชิมได้เลยไหมฮะ
ได้ได้เลยครับ
แน่ท่านผู้ชมครับมันต้องลองมันต้องลองคนเรา
ได้เลยครับ ใช่อ่ะ
มันถึงจะรู้มันถึงจะรู้
ครับผมได้เลยครับ ไม่ได้เผ็ดเป็นพริก
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดแต่มันหอมเหมือนพริกไทย
ใช่
คล้ายๆพริกไทยแต่มันขมมันขมแต่แต่แต่อันนี้รู้สึกเริ่มเผ็ดแล้วครับ
ใช่ อ่า
เริ่มเผ็ดแล้วครับเริ่มเผ็ดหน่อยๆ
<laughs> อาจจะอาจจะเริ่มแก่หน่อยๆแล้ว
อ๋อถ้าแก่ไปแดงๆอย่างอย่างนี้กินไม่ได้เลยฮะไม่ควรเผ็ด
ก็ ก็ไม่แนะนำให้กินเลยมันเผ็ด
อืมแต่
เผ็ดมากขึ้น
หอมหอมหอมขึ้นจมูกเลย
ครับ ใช่ใช่ถ้าที่ที่กำลังกำลังชิมสดได้ดีๆต้องต้องขนาดนี้นะครับ
อืม แล้วทำไมผอไม่หยิบอย่างนี้มาให้แต่แรก
ก็ก็ได้ได้เปรียบเทียบได้รู้ไง
มันเผ็ดมันเผ็ดแต่มันอร่อย
อร่อยครับผมใช่
ฉุนเฉียวเผ็ดอย่างเดียวครับท่านผู้ชมครับเผ็ดแล้วก็ฉุนเฉียวแล้วก็หอม
ครับ หอม ครับผม
หอมขึ้นจมูกเป็นสมุนไพรเลย
ครับผม
อืมอันนี้ไม่ค่อยเผ็ดมาก
ใช่ครับผม
แต่อย่าอย่ามาชิมเล่นเลยเก็บไว้เป็นอย่างนี้ดีกว่า
เออเรา
นะครับถ้าเราทำถ้าเราปลูก
ได้ แล้วเราเอ
<laughs> เดี๋ยวบอกอร่อยเอาไปกินหมด
อเก็บไปเถอะครับ ก็ออกทั้งปีนะ
นะครับ
ออกทั้งปีเลย
ออกทั้งปีมีให้เก็บทั้งปี
ที่เก็บทั้งปี
สามไร่พอ
โอ้โหสามไร่เนี่ยนะเป็นรายได้ อยู่ได้อย่างสบายเลยครับ
ไร่หนึ่งก็ลงทุนสักเท่าไหร่ฮะ
อย่างสบาย ครั้งสี่ร้อยก็สี่ ถ้าถ้าลงทุนครั้งแรกเลยเนี่ยตอนหนึ่งไร่นะครับ
ครับ
ค้างก็สี่ร้อยค้าง สี่ร้อยค้างก็สี่หมื่น นะครับ ก็ก็ลงทุนแต่ไม่มากนะครับ
ประมาณไม่สี่สี่หมื่นห้าหมื่น
ไม่มากอะ ไร่ไร่ในประมาณสี่หมื่น
ไร่ละสี่หมื่น
ครับไร่ประมาณสี่หมื่น
ไร่ละสี่หมื่นแต่เราเก็บยาวอืม
สี่หมื่นนี่ระยะยาวเลยนะระยะยาวนะ
ฮะอืม
ครับผม ครับ
เรียกว่า
อาจจะชั่วเอ่อคนรุ่นเราทำนะ
ครับ
ไปอยู่กับทั้งชั่วลูกชั่วหลาน
เรียกว่าเราลงทุนระยะยาวนะครับให้ลูกหลาน
ใช่ เป็นหลักเป็นฐานได้เลย
ไร่ละสี่หมื่นไม่ใช่น้อยนะไร่ละสี่หมื่นนี่เห็นชัดเลย
อืม แต่ผลผลิต
ครับดีแล้วขายได้
ภาย ผมทำนายว่าถ้าเราลงทุนไร่ละสี่หมื่นบาทนะครับ
ครับครับ
ผลผลิตเนี่ยผมว่าประมาณ ห้าปีได้ทุนคืนทั้งหมด
หมดเวลา ลุงเกษตรลาก่อน อีกไม่นานจะย้อน มาพบกันเหมือนเดิม